สิบสองเท่านะครับเต้มเดียวเกมนะฮะใครจะเกม
หัวใจรั่วแพ้ผมนะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ไปเลย
โอ้โหเกือบโดน จาก ตามแตะจากตามสี่ต่อสิบนะครับตอนนี้สิบสองเท่า โอ้ไม่ข้ามครับพี่แว่นจะเกมไม่ฝั่งนี้ พี่เสือบอกว่าเตะกินลูกกินเมียเลยครับคู่นี้
ไป เออเฮ้ย เอาเลย เอาละ
โอ้ ใครจะหัวใจรั่วครับเกมนี้
เอาละ ทำมา
โอ้ไม่เกี่ยวครับพี่แว่น
เอาเกมเกมเกม
ยกโคตรดีเลยเฮ้ย
ลูกลูกพี่ยังงงฮะจอยกดีครับ
เผลอๆเติมเกมอ่ะเฮ้ยเอาดิไปเลย
เกมไหมครับสิบสองเท่า คลิปนิดนะฮะ
เอา
โอ้โหยังตีดีครับ อัดคลิปต่อไป สิบสองเท่าครับจากตามสี่ต่อสิบ
ไอหัวใจรั่วมาดิ
ใครจะหัวใจรั่วครับ ชม
หัวใจใครจะรั่วเฮ้ย ไปเลย
โอ้โหกลายเป็นแพ้เลยครับ โอ้โหให้ชนะได้ไงอาร์ต จอจอสัมภาษณ์หน่อยเกิดอะไรขึ้นจากตามเยอะนะราคาไม่มีเลย
หัวใจรั่วหัวใจรั่ว
มันมันอยู่ที่คนถ่ายคลิปด้วยเปล่าวะ
เออ
รู้จักจอไหมขี้โม้อ่ะ
โม้ทำได้ไม่กลัวใครหรอกบอกแค่นี้แหละ
เออ รู้ รู้จักไหมโจขี้โม้อ่ะรู้จักไหม
เอามาแล้วนะก็กูจะกินอยู่แล้วไอ้
เออพี่แว่นว่าจะกินอยู่แล้วนี่เสียดายมากเลย
ปล่อยให้ปล่อยให้ซูชิไง
อ๋อเนี่ยพี่แว่นผมก็ดึงนะเนี่ย
กินในเนี้ยมันกลัวแพ้ไง
เออ
การเรียนนี่นะเตะพี่ได้เตะได้เตะซ้อมได้
เอามีพี่ให้แค่หนึ่งพอผมกลับบ้านนอนเลย
เอาละครับ
หมอลำนี่แม่ข้ามกับพี่ขันเนี่ยเมื่อกี้นี่ มาดิหัวมาดิมาดิมาดิ บอแล้วบอตีแล้วพี่โดนแล้ว ไอ้สักทำอะไรได้ สักก็เต็มรอบแล้วสองลูก